สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันกับอ่าช่องของแม่มดนะคะ นี่นะคะโอ้โหตอนเช้าเขาก็จัดการกันทีเดียวเลยนะคะ กอดยายหมวยนะคะ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นกราฟิกนะคะ น้องกราฟิกคนสวยของเรานะคะ วันนี้แม่อ้อยก็จะทำพิธีตัดผมนะคะ โอ้โห เป็นทรงผมน่ารักน่ารักนะคะทุกคนเห็นไหมคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ว่าง่ายมากๆเลยค่ะ นั่งให้ตัดผมมานะคะ แม่ชอบให้ตัดผมเพราะว่าแม่ไม่ค่อยไปหวีผม คือแม่ไม่ว่างนะเพราะว่าภารกิจแม่ก็เยอะเนาะเลี้ยงลูกสามคนนะคะ ไม่เชื่อเรื่องหมูหมูหมาหมานะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบ
แฟชั่นไหนเนี่ย
จริงจังระดับเบอร์แปดนี่วันนี้เรามีโปรเจกต์จะต้องไปเที่ยวทะเลกันค่ะโอ้โหแต่งตัวเข้ากับชุดที่เราจะไปทะเลกันมากๆเลยนะคะ
หนูจะสไลด์ลงมาทำไมอะลูก
โอ้โหน่ารักไปเลยค่ะทุกคน มีหมวก มีกับชุดสวยเรียบร้อยนะคะ
พีเตอร์ไปดูปลาคาร์ฟ
เตรียมตัวไปออกแดดนะคะ แต่เวลาออกจริงไม่รู้ว่าได้ใส่หมวกหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบนะคะ ชุดสีม่วงนะคะ กราฟิกเป็นเด็กที่ชอบสีม่วงเป็นชีวิตจิตใจนะคะ นี่ค่ะ น้องเดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านของพี่สาวนะคะ เขาก็แบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบออกไปไหนเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ชอบแบบว่าสไตล์รีสอร์ทที่ผลิตเองนะคะ ก็ก็ดีค่ะ เขาชอบแต่งบ้านเขาบอกเขามีความสุขอะไรเงี้ย
แม่จิ้มแม่จิ้มดูลูกไปก่อนนะจะไปดูอ่ะ
เราเราเป็นน้องแล้วก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะคะ
ไม่ได้อยู่กับลูกอยู่กับ
ลูกๆหลานๆก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยได้ได้อยู่บ้านสวยๆของพี่สาวนะคะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใครตามลูกใครตาม
<laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เราจะ
อ๋อพ่อกับแม่จิ๋มตามเหรอ
นั่งรถนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราขับแรงเลยใช่ไหมไม่ให้ใครตามเลยเหรอ
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ออกไปทะเลนะคะ อันนี้แม่มดอ่ะจะไปปฏิบัติภารกิจพิเศษ
อืม
เพราะว่า
พี่เตอร์พี่เตอร์อยากไปร้าน
วันนี้พ่อไม่ได้ไปด้วย ก็คือแบบก็กลัวพ่อน้อยใจว่าแบบเออเดี๋ยวรักไม่เท่ากัน
โบอิงเหรอโบอิงเหรอ อ่ะไม่ละ
ก็เลยแบบว่า
เออร้านโบอิงใช่ไหม
ก็กะจะขับออกไปแล้วก็จะไปนวดเขาไปบีบสิว แล้วก็ไปตัดไปตัดเล็บให้เขาอะไรอย่างงี้
แต่เพื่อนหนูชื่อโบอิงนะมันพี่โบอิงหรือเปล่า
นี่นะคะเราก็จะออกไปตอนแรกอ่า
เออพี่โบอิงใช่ไหม
หลานชายคนโตก็จะไปด้วย แต่ว่าทำไปทำมาเขาชวนกันเล่นแบดก็เลยไม่ไป โอ้โหดีใจค่ะดีใจ
เออ
เพราะว่าไม่งั้นนะคะชุลมุนวุ่นวายตีกันยับ นี่นะคะปีอันนี้พี่ปีกับพี่เตอร์นะคะเขาอยู่ด้วยกันได้นะคะ
ร้านโบอิง
มีความรักและสามัคคีกันสูงนะคะ
จ้างจ้างพี่ก้อยไปเลยสองร้อย
นี่นะคะ กราฟิกก็โดนยุงกัดเยอะเลยนะคะ
เข้าร้าน
แม่มดก็ลืมคิดไปเลย เดี๋ยวรอบหน้ามาแม่กองต้องทา ทาไอ้ยากันยุงเยอะๆเลยนะคะ
เออใช่
ไม่งั้นครีมที่มันเป็นโลชั่นกันยุงนะคะพี่ปีเตอร์ก็ทุกคนเริ่ม happy นะคะ แม่มดก็เริ่มหันหัวรถออกนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ
เออมันมีตั๋วเครื่องบินกันนะ
แค่ออกนอกบ้านนะคะ ก็มีความสุขแล้วอะอย่างแม่มดเงี้ย
รอดไปเลยเหรอหนูจะพุ่งไปเลยเหรอ
คือได้แบบอยู่นิ่งๆนี่คือแบบจะจะจะบ้าตายอะไรเงี้ยของนี่นะคะ
อุ้ยตายอุ้ยตาย
น้องกราฟิกก็หันมายิ้มแย้ม เด็กๆก็หันมายิ้มแย้มนะคะ ความสุขของแม่มดก็ไม่มีอะไรมากเห็นลูกหลานยิ้มก็มีความสุขแล้วค่ะ
อยู่กับเด็ก
นี่คือยาที่ดีที่สุดเลย ใช้คำว่ามันเป็นยาที่ดีที่สุด เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะชีวิตมันไม่ต้องอะไรมากนะคะ แค่แบบ
เราจะไปกันแล้วนะ
ทำเพื่อลูกเพื่อหลานนะคะมันมันคือสุดแล้วจริง
พร้อมยัง พีเตอร์พร้อมยัง
ๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็ happy นะคะ
มีหมาป่าอยู่เหรอตัวใหญ่ไหมล่ะ
เสียเงินไม่มากนะคะอยู่กับเด็กนะคะ ก็ก็เสียนิดๆหน่อยๆค่ะ ซื้อขนมขนมอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเวลากับเรา
เอาวันดีเดี๋ยวเรามาเก็บ
แบบ เวลาที่แบบได้คุยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของแม่มดจริงๆนะคะแม่มดวางทุกอย่างไว้นะคะวางไว้ที่พื้นนะคะแล้วจะพร้อมจะหยิบจับในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็คือเราตั้งใจจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบจริงจังนะคะ
ฟิกโดนยุงกัด
การอยู่แม่กลองนะคะมันดีมากเลยนะคะมันเหมือนหยุดเวลาไว้ค่ะแล้วก็มองท้องฟ้าแม่กลองยังมีความเป็นชนบทอยู่นะคะก็แบบ มีเขียวๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราอยู่ตรงกรุงเทพเราก็จะเห็นแต่ตึกใช่ไหมคะแต่สำหรับเราอยู่แม่กลองเงี้ยก็ขับรถฟินๆไปเลย
หมวกเหรอ ไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวเราไปซื้อขนมก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเอาหมวก
นะเติมน้ำมันไป
ไม่ลืมนะ
แล้วก็ขับรถฟินๆไปนะคะ
แดดมันร้อนใช่ไหม
กับลูกกับหลานนะคะนี่ท้องฟ้านี่สีฟ้ามากเลยนะอันนี้ที่เรากำลังผ่านนี้คือบ้านของป้าหลวยนะคะ
วันนี้จะมีใครไปกับเราบ้างอ่ะ มีพี่จันพี่เตอร์
เป็นวังกุ้งเหมือนกันนะคะอันนี้ป้านะคะ
เนี่ยเดี๋ยวฟิกฟิกกับ
ป้าก็เลี้ยงวันดีมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
ฟิกกับพี่เตอร์นั่งนี่ใช่ไหม แล้วก็ยี่หมวย
ยายไหวเนี่ยก็จะขับรถยายไหวก็ต้องทำงานลูกมันเยอะนะคะ
ยี่หมวยพี่กัสพี่โต้ ใครอีกอ่ะ
ลูกเยอะก็ต้องทำงานเยอะนะคะไม่ใช่ลูกเยอะทำงานน้อยนะคะลูกเยอะต้องทำงานเยอะ
พี่คิวพี่อิมใช่ไหม
นะคะแต่ว่า
เนี่ยเดี๋ยวเขาเขาโอ้ระวังนะ
พ่อกับแม่วันดีเนี่ยเขาจะแบบ
ฟิกทำไมฟิกโดนยุงกัดเยอะเลยอ่ะ
มีเทคนิคในการแบ่งเวลาคือสมมุติว่า
โอ้แม่เผลอไปแป๊บเดียวเอง
ลูกอะกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย ตอนตอนตอนปปปปสองนี่
ก่อนแม่จอดรถก่อน
จะให้ไปเรียนธรรมะก่อน
เดี๋ยวแม่เป็นคนไปเปิดให้ทุกคนถึงจะลงได้นะคะ
แล้วก็เวลาลูกกลับจากโรงเรียนตอนสี่โมงเย็นเนี่ยพ่อก็จะมารับไปทำสวนคือช่วงเวลาในการทำสวนนะคือช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนี่คือเทคนิคของเขาคือเราตอนก่อนเราก็ไม่รู้หรอกแต่คือเรารู้แค่ว่าเรามีพ่อเรามีแม่เราเห็นทั้งวัน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ใช่ เคาน์เตอร์เหรอ แบบนี้ได้ไหม
นี่แหละคือความจริงบางทีแบบ
แบบนี้ได้ไหม
แบบว่าแบบว่าบางทีหนีพ่อหนีแม่ไปจับกุ้งจับปลาก็มีนะคะคือมันเจอกันเยอะมากไงคะนี่เราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็
อ้าวเห็นไหมใส่ผ้าใบแล้วเลิศเลยเห็นไหม
จะรับสองแสบนี้นะคะมาซื้อขนมกันนะคะ
โอ้รีบเลยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะเธอระวังไม้นะลูกฟิกยุง
สองแสบนี้ก็โอ้โหเขาก็ เด็กอะนะคะเด็กอะเราจะไปให้ขนมให้ของเล่นตอนเขาโตแล้วอะเขาก็ไม่ต้องการนะคะ
ไปเลยลูกไปเลยเดี๋ยวโหย
เราต้องให้เขาในเวลาที่เขาต้องการให้สิ่งที่เขาต้องการในเวลาที่เขาต้องการนะคะเนี่ยอย่างขนมอย่างอะไรเงี้ยคือบางทีแบบมันก็ได้บ้างอะไรเงี้ยนี่เราก็ถึงบ้านตาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขยับมา
นี่เราก็ทำภารกิจเหยียบตาก่อนเลยนะคะ จริงๆสำหรับคลิปนี้แม่มดมีคลิปมากกว่านี้แต่ว่าด้านในท้ายมันมันโหลดไม่ได้แม่มดก็พากเท่าที่มีก่อนนะคะนี่นะคะอันนี้ก็เป็นบ้านตู้เหลืองนะคะป้าป๊าปาป๊าสร้างไว้ให้นะคะ
อ่ะห้นูไปเหยียบตาเลยหนูไปเหยียบตาเลย
แต่ว่าป้าป๊าติดงานป้าป๊าก็เลยไม่ได้มานะคะนี่นะคะอันนี้ก็เป็นบ้านพี่สาวที่เราอยู่เนี่ยนะคะ
อ้าวเข้าไปทำไมเดี๋ยว ด็อกมันทานข้าวอ่ะที่ฟิกเก็บไว้ให้มันอ่ะ
ก็จะเป็นบรรยากาศอันนี้คือเรากลับมาจากเหยียบตาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเดินเล่นอ่า
ฟิกเดินฟิกพา
อ่าชิลๆนะคะชิลๆเพราะเราตั้งใจว่าวันนี้จะเป็นวันหยุด
ฟิกตามมันไปเร็วมันจะพาฟิกไปไหนนะ
ดังนั้นเราต้องชิลค่ะ
เออนั่นไงดูสิ
นี่นะคะเราก็เดินเดินไปเดินมานะคะ
นั่นไงด็อกอยู่ข้างนู้นน่ะเดินไปเร็วเดินไปเร็ว
พี่สาวก็ขยันมากค่ะเป็นเขาเป็นดีไอดอลของวันดีเลยเพราะว่าคือพี่สาวของวันดีเนี่ยดีทุกคนเลยคือแบบว่า
เออนั่นไงอยู่นู้นน่ะ
คือเขาเป็นคนแบบคนจริงอะคนจริงคือทำให้เราดูอะไรเงี้ย แบบเวลาทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งเขาตั้งใจแล้วก็ทำจนสำเร็จดังนั้นคือการเห็นเขาทำ
ด็อกจะพาฟิกไปไหนด็อก
เราก็จะเกิดการเรียนแบบในทางที่
ตามด็อกไปเร็ว
ในทางที่ถูกต้องในทางที่สร้างสรรค์อย่างลูกของเขาเขาก็เลี้ยงให้ดู
เออเข้าอุโมงค์ไปแล้ว
เราก็เลี้ยงตามเราก็อยากให้เราอยากเป็นแบบไหนอ่ะ
เออ
แม่เดี๋ยวพี่โต้เขาจะไล่โยนมาใส่หนูอย่างนี้
เราก็ เราก็เลี้ยงลูกเราแบบนั้นน่ะ
รับบริจาคให้บริจาคสองคนเลิกแล้ว
แบบที่พี่สาวเราทำอะไรเงี้ย คือแบบแล้วเด็กๆมันก็มีความสุข
ซื้ออะไรดีคะ
คือเราสามารถวัดความสุขจากเด็กๆก็คือการคุยกับเขาเนี่ยแหละ
ยำอร่อย
พอเราคุยกับเขาเราจะรู้เลยว่าเขา
อร่อยจังเลยค่ะ
happy มีความสุขมากๆ มันแบบมันบางทีมันไม่ต้องไปหา
ได้ค่ะถือ ให้ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์เอาของไหม
แบบไม่ต้องให้ของอะไรหรูหราพารากอนกับเขาก็ได้แค่เราแบบ
เออ ปีเตอร์คะนี่คือไอติมสีม่วงอร่อยไหมคะปีเตอร์
เล่นกับเขาหยิบจับกับเขา สัมผัสตัวเขา อยู่กับเขาจริงๆ รับฟังสิ่งที่เขาพูด
อ่าแล้วนี่รสอะไรอีกคะสีน้ำตาลรสอะไรคะ
เท่านี้ในช่วงเวลาเนี้ยมันมีค่าที่สุดสำหรับเขาแล้ว
อ๋ออร่อยจังเลยค่ะยำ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 
นี่นะคะเราก็ไปด้วยกันนะคะ ในรถเนี่ยจะมีเด็กทั้งหมดห้าคนนะคะ
อร่อยจัง ถือไม่ได้ต้องให้ปีเตอร์ถืออีกแล้วค่ะปีเตอร์ถือให้หน่อยพี่โต้
แล้วก็แม่มดเป็นคนขับ แล้วก็มียายหมวยดูด้านหลังอีกคนหนึ่งยายหมวยก็จะคอยดูความเรียบร้อย แล้วก็ดูแบบ
กินไหมนะเอาไหม
ดูอันตรายนะคะ เราก็เที่ยวด้วยกันบ่อยแล้วนะคะ เรานั้นก็รู้รู้นิสัยกันดีนะคะ นี่ก็เป็นท้องฟ้านะคะ บรรยากาศการเดินทางนะคะ ป้ายป้ายทางกันขับไปเนี่ยแม่มดวิ่ง
พ่อพ่อพาไหมพ่อพามาไหมเพชรบุรีไหม
วิ่งถนนหลวงนะคะ ก็คือแบบถนน
ไม่พาเลยอ่ะ
ที่เป็นเมนลงใต้เลยนะคะ
อยากมาไหมเดี๋ยวบอกพ่ออยากมาเหรอ
นี่นะคะก็จะเป็นแบบวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยสวยมากเลยเหรอลูก
คือ เราเราไปคนแรกนะคะ เราถึงคนสุดท้าย และเราที่สำคัญคือเราแบบ โอ้โหบรรยากาศบนรถเนี่ยสภาพมันไม่น่าที่แบบชามข้าวถ้าหกได้มันหกไปแล้วล่ะ คือแบบว่าพยายามในรถนี่ตอนนี้เน่ามากเดี๋ยวต้องวันนี้ต้องเก็บนี่นะคะ ดูหน้าหน้าพีเตอร์นี่คือแบบโอ้ยฉันปวดหัวนี่ฉันอยู่ในนรกหรือสวรรค์เนี่ย คือทุกคนแบบ <coughs> มันดีดเกินนะคะ มันดีดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ป๊าป๊านะป๊าป๊าไม่ต้องมานะคะป๊าป๊าดูคลิปนี้นะมนดีได้อัดทุกอย่างหมดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ลูกของพี่น้องชายสองคนนะคะก็มากับเราด้วยนะคะ
แม่มดขาพรุ่งนี้บ้านนะคิดถึง
ส่วนลูกของพี่สาวก็ไปกับพี่สาว รถคันนี้ก็จะเต็มไปด้วยความหฤหรรษ์เพราะว่า
ไม่เอาไม่เอาพี่โต้ พี่โต้พี่โต้มองวิวลูกมองวิว
กฎกฎระเบียบไม่ค่อยมีมากนะคะก็เซต
โต้
สิ่งที่ต้องการก็คือหนึ่งความปลอดภัยสองอย่าทำร้ายคนอื่นนะคะ
เฮ้ยอะไรกันอีกแล้วยิ้มไว้
นี่คือถ้าเราไม่ทำแล้วถ้าเราไม่ทำร้ายกัน เราก็จะไม่มีทะเลาะกันในในรถเด็ดขาด นี่ค่ะเขาก็เล่นกันนะคะ เด็กนะคะ จุดสำคัญเลยคือเขาอะต้องอยู่ด้วยกันโตด้วยกันเขาถึงจะรู้ใจกัน คือมันทะเลาะกันบ้างมันก็ธรรมชาตินะคะป้ายก็ถึงเพชรบุรีหนึ่งกิโลเมตรแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ มันมีหาดเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปหาดที่เราต่อไปก็คือหาดจอมพล คือเป็นหาดของที่อยู่ในค่ายทหารเป็นแบบคล้ายๆศูนย์อนุรักษ์อะไรเงี้ย นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศอันนี้ก็คือเราวิ่งเลียบทะเลละนี่นะคะเราก็มาถึงแล้ว
เนี่ยแหละที่ที่เราเคยมาเนี่ย
หาดเจ้าสำราญก็คือศูนย์ศูนย์อะไรเนี่ย ศูนย์พักฟื้นของกองทัพบกนะคะ นี่นะคะ เราก็ขับเข้าไปนะคะ ไม่เสียค่าเข้านะคะ
อายิ้มหน่อยดูดิ
หรือหาดจอมพลนะคะ นี่คือยายหมวยนะคะยายหมวยนี่ก็เป็น assistant manager นะคะ ช่วยวันดีตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังช่วยกันอยู่
คนน้อยอะดี
นี่นะคะ แล้วก็มาถึงบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราจอดรถผิดด้านนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบ้านด้านของบ้านพักนะคะ ทุกคนก็จะแบบอารมณ์ประมาณแบบเช่าบ้านเราก็ค้างคืน แต่เราไม่ได้เที่ยวแบบนั้นเพราะว่า คือเรามีเราก็ต้องทำงานทำการด้วยนะคะ เราก็เที่ยวแบบนิดนึงแบบว่า
ไม่แกะ
feel เล่นทะเลก็พอแล้วเพราะว่าเราอยู่ไปอยู่ที่แม่กลองเราอยู่บ้านสบายกว่านะคะ
มาเดี๋ยวช่วยหน่อยมามามาให้ลูกเต็มยศไปเลย
เพราะว่าบ้านเรา มันก็สบายอ่ะดีไปไปที่อื่นไปที่อื่นมันก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าลูกมันเยอะ เด็กมันเยอะเวลาแบบชุลมุนวุ่นวายมันก็เยอะแล้วก็ เราก็เที่ยวแบบนี้ค่ะ มันก็ฟินฟินฟินในแบบของเรานะคะ ไม่ต้องฟินในแบบของใครนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็ happy ค่ะ นี่นะคะเราสังเกตได้จากกิริยาของเขานะคะไม่ต้องไม่
พี่จะพาไปล่องใต้เปล่า
ต้องมาสังเกตอะไรมากมายนะคะ เขายิ้มเขาหัวเราะเขาร่าเริงเขาพูดได้ เขากินเก่ง นี่คือความสุขของเขาเขาเล่นได้ นี่คือความสุขของเขา แล้วก็ไม่ต้องไปไปบีบเขาเยอะ เราก็ดูแบบเรื่องบางเรื่องที่แบบเออสำคัญอันตรายนะ ถึงกับชีวิตนะ เจ็บนะ แค่นี้พออย่างอื่นปล่อย ปล่อยให้เขาแบบ
อะไรกัน ไม่โดนพี่มันจะ
ได้เป็นตัวของเขาเองได้เล่นในแบบของเขาเองนะคะ นะคะเขากินไข่นะคะ มีอาหารมาขายตลอดเวลานะคะ ที่นี่เขาจะมีอาหารมาขายตลอดเวลา นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้พี่สาวเอาเปไปผูกเองกับต้นสนนะคะ
ตามพี่โต้ไปเร็วตามพี่โต้ไป
นี่นะคะ อันนี้ลูกชายคนโตนะคะ ชื่อพี่โตนะคะ เดี๋ยวจะเห็นกันในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนสามารถกดติดตามช่องใหม่มดแฟมิลี่ได้นะคะ
ไม่ซื้อเลยไอ้แกเลยเหรอ
แม่มดจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแม่มดมีคลิปประมาณสองสามหมื่นคลิปนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้แบบอัดเป็นแบบนี้
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะไปแล้วก็รอ
แต่ว่าตอนนี้อยากอยากจะทำให้มันจริงจัง เพราะว่าอย่างน้อยก็จะเป็นความทรงจำดีๆที่เราได้อยู่ด้วยกัน